หนักไหม
ไม่
ไม่หนักเท่าไหร่อุ้ยใหญ่
อุ้ย
อุ้ยปลานิลได้
เอาหลุดต่อหน้าเลย
โอ้
รอเรือลากสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับรายการเฉียบทีวีนะคะ วันนี้อยู่กันที่แพไต๋นัทหน้ามอ <laughs> ไต่นัดอะไรอะไต่นัทหน้าอำเภอ
หน้าอำเภอ
อันนี้อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 นะคะ เดือนพฤศจิกายนก็ ช่วงหน้าหนาว
วันนี้หนาวไหม
วันนี้อากาศไม่หนาวแต่ลมเย็นมากค่ะ วันนี้ก็จะตกเป็นหน้าดินทั้งหมด 1 2 3 4 5 7 7 8 คันนะคะ ยังประกอบคันไม่เสร็จ ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงจะ 11 โมงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อดีกว่า
ผสมเหยื่อดีกว่า
เหยื่อที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี่ ตัวนี้เลย จะใช้เป็นตัว เหยื่อตกปลาลำระเบิดนะคะ ฟินฟ็อกปลาแดกขนาดนี้
ทำไม
ใช้เป็นลำระเบิดสูตร2นะคะ นี่ รุ่นนี้เลย แล้วก็จะใช้ตกพวกปลาสวายปลาบึกเป็นตัวเหยื่อนี้นะคะ เหยื่อคนชอบเย่อเย่ มะขวิดดำสูตร2ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งเอ็นมาให้ใช้ค่ะ นั่นก็คือไทฟินนะคะ ใช้เป็นตัว 20 ปอนด์แล้วก็ 30 ปอนด์ค่ะ อีกกล่องหนึ่งอยู่ในนู่น ไม่ได้ไปเอามา ก็เหมือนกันค่ะแต่แค่ตรงนี้เป็นเลข3เหมือนกัน เอ็นเหนียวๆเลยนะคะเดี๋ยวจะลองมาใช้ตกดูว่า จะเหนียวจริงไหม ใช้เป็นเหยื่อฟินฟ็อกนี่ ใช้ตัวนี้นะคะ เทไปแล้วครึ่งถุง แล้วก็จะใช้เป็นตัว เหยื่อคนชอบเย่อมะขวิดดำสูตร2ค่ะ จะผสมกันเลยนะคะ นี่เทให้หมดถุงเลยค่ะ นี่ คนคนคนคุเละคุเละเข้ากันก่อนนะคะ
อะไรนะคุเล่คุเล่ มันก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงเนาะนิดนึงพอ
นี่ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึง ที่เราเตรียมไว้
ไปตกปลากัน
ไปตกปลากัน ตอนนี้เวลา 11:08 น.ค่ะ จะทำการเหวี่ยงไม้แรกอ่ะนะ เฮ้อลมลมลม
พามาดู กับข้าวมื้อเช้าบวกกลางวันของเรานะครับ นี่ส้มตำ ไก่ทอด ไข่ดาวแล้วก็อันนี้อะไรนะ กะเพรากุ้งครับ นี่
โอ้ ตอนนี้เวลา 4:47 นะคะ จะใช้เป็นคันลอกเบตตีล่าปลาสวาย นี่ ครั้งแรกเลย ฟู่10 รอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอานะ จะฟู่ไหมอะ ว้า ทำใจไม่ได้ กลัวฟู่ ใกล้ๆพอ ใกล้ๆพอ ไม่ฟู่จ้ะ
สู้ไหม นี่
<laughs>
นะครับนะครับ ตัวใหญ่เปล่า
ตัวใหญ่
อุ้ยมันดึงคันเล็ก
โอ้โห
ไม่ทันได้ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่สมประกอบ
ถ่ายไม่ทัน มันดึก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 คันเล็ก ถ่ายไม่ทันตอนมันดึกดึกนะครับผมปัดแล้วน้องเฟิร์นปัดแล้วปลาอะไรพ่อสวิงมา แม่สวิงมา
อุ้ยหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ฮะ ไม่หลุดนะ ปลาอะไรครับ
ถ้าเกิดเป็นปลาสวายจะโกรธ
ตก ตก อุ้ยมานี่แล้วเนี่ย
อุ้ย
หนักไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่หนักเท่าไหร่อุ้ยใหญ่
อุ้ย
อุ้ยปลานิลปลานิลใหญ่
เอาหลุดต่อหน้าเลย
โอ้
จี๊ด
ปลานิลตัวโคตรใหญ่อ่ะ ปลานิลไซส์โลอ่ะ ใช่ตัวใหญ่มากเมื่อกี้เนี้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย
แล้วมันกินคันเล็กแค่นี้
เออเนี่ยมัน
นี่นะคะเมื่อกี้ปลานิลกิน เราจะไม่ย่อท้อ
ตัวจัด นี่มากินข้าวเย็นกัน นี่ครับ
ต้มยำ
ต้มยำทะเล
เอ้ย
ต้มยำ
ยำทะเลต้มยำทะเล
นี่ อันนี้เวลา
1 ทุ่ม 9 นาที
ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะ
แล้วก็มาวัดปลาชอ
จะมีหรือเปล่าไม่รู้จะมีต่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อากาศมันเย็นไม่รู้ปลากินไหม
ถ้ามีก็จะมา
อัปเดตต่อ
อัปเดตให้ดูถ้าไม่มีก็ตอนเช้าเลยทีเดียวนะครับผม ไปกินกัน
เย่
อันละ <laughs> มีคนไปตีเหยื่อปลอมนะบนเกาะ บ้ากระโดดตีเบ็ด นั่นน่ะอยู่นะ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะใช่เปล่าตัวเล็กนี่หว่า
มันไล่ตามหมอไปแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ ทำไรอ่ะ
เมื่อกี้มันกระโดดอะ
ใครมันกระโดด
ปลาอยู่ข้างหน้าไหม
โอ้ยเรียบร้อยเลย
แล้วตัวนี้มันมีปลักนั่นไง
โอ้
มันมีไอ้นั่นอะสว่ามันไม่ นี่นะคะ สร้างปัญหาเอาไว้ทำติดต่อค่ะมีคุณพายเรือมาช่วยแล้ว ฮัลโหล แก้ให้หน่อยจ้า อันนี้คือปลาช่อนหรือปลาชะโดคะเนี่ย ทำไมตัวเหลืองอย่างเงี้ยล่ะ นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ โอ้ภูเขากำลังสวยเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นด้วย เราตก หน้าดินตรงนู้นนะคะ ก็คือปลายังไม่ค่อยได้กินก็มาตีเหยื่อปลอมก่อน เมื่อกี้เห็นปลาช่อนนะคะ ขึ้นตรงทางโน้น แต่ว่า เราทำปัญหาหลัก ก็คือทำติด ก็มีกู้ภัยมาช่วยชีวิตเราแล้วค่ะ กู้ภัยบอกว่าแป๊บหนึ่งเด้อ นี่นะคะจะใช้เป็นลอกเบส ตีเอาปลาสวาย อ่ะจะเห็นไหม โอ้ แค่นี้เอง
เฮ้ยแค่นี้พอ
นี่นะคะใช้จริงนะคะใช้เป็นฟินฟอกเราระเบิดแล้วก็สุดเยื่อคนมันนะคะใช้จริงนะคะ
สูตรอะไรนะ
ใช้เยื่อคนมัน
สูตรเยอะคนมัน อะไรวะ สูตรอะไรนะ
สูตรอะไรวะ อันไหนวะ
นี่ไงอยากมองเล็บไง
เยื่อมันหยด เยื่อมันหยด
เยอะคนมัน
เพราะอยากกินไส้กินกบ
โย
ในนามีเสียงอบอบ
โย
ท่าทางจะกบตัวโล
โย
น ขุดไปขุดขี้ใส่เด
ตีไป ขี้สี่เดือน
ือนรดน้ำดินตำแหน่ตำตรง แล้วแหวกแหกยางโดยตรง ปักเบ็ด อยู่กลางแม่น้ำ
กลางแม่น้ำเลย
<laughs> พูดไปใครเขาจะเชื่อ
เฮ้ย
ว่าฉันนั้นปลาไม่กิน
เยอะ
สวย แค่นี้พอ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าปลาจะกินอยู่ตรงไหนปลาก็กิน มาตกปลาเอาบรรยากาศครับผม
ตกปลาไม่เอาปลาเหรอ
ถ้าปลามาก็จะดี
ดูอินซีโฉบดูอินซีโฉบ
แสดงว่า ต้อง
ดูอินซีโฉบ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 แล้ว ยังไง
แสดงว่ามันต้องมีปลา
ปลาน้อยดิ
เธอทำอะไรมัน
ดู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 มันคิดบินกลับมาใหม่บินกลับมาใหม่เพื่ออะไรเพื่อทำอะไร
เธอทำอะไรอ่ะ
ดูดูดู มาแล้วมาแล้วแล้วไอ้วันมาแล้วตั้งแล้วตั้งแล้วจบแล้ว จบแล้ว
เธอทำอะไรมันตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ถามแรงหนาเนี่ย ให้ดูนกมาถามฉันนะ
ให้ดูนกแต่ตัวเองทำอย่างอื่นให้ฉันน่าสนใจกว่า ไอ้กา แล้วอะไร อ้าว
<laughs>
ได้
ประชุมเพลิงประชุมเพลิง
ไปเรียกให้ปลามากินเดี๋ยวนี้นะ
ไปละเรียกพวกมา อ๋อไปเรียกพวกมา
หลุดไปแล้ว เอ้า เฮ้ยตายแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับนี่คุณแม่ เล่นเองเลยครับผม
เอาปลานี่ซ้อนซ้อนซ้อน
ฮะ พาช้อนมา
ซ้อนเดิน
เดี๋ยว
ปลายนั้นหมอกัดเร็วซ้อนซ้อน
เฮ้ย ไอ
ได้แล้ว หนึ่งตัว
เอ เอครับฝีมือคุณแม่นะครับ
แป้งเฟิร์นไปตกปลาที่นู่นนะคะไม่อยู่
เอ
หลุดพอดีป่ะ หมอตะกับยักษ์นะครับ แต้มแรก ใหญ่เท่ามือใหญ่กว่ามือ
เฉียบ
เชียบ ขึ้นเรือ
นี่นะคะกับข้าวมื้อเช้าของเรา
ว้าว
นี่ปลาไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้มีข้าวกินพอ
<laughs>
<laughs> นี่สุกี้นะจ๊ะ
นี่ ส้มตำ วันนี้ลมแรงมากเลยนะ
ลมแรงมากลมกระโชก
เมื่อวานมาถึงลมก็แรงกัน
เมื่อวานลมก็แรงลืมดูกรมอุตุนะคะว่าวันนี้พายุเข้า
ถือว่ามาพักผ่อนนะวันนี้เนาะ
ได้ปลาไม่เป็นไรเอ้ยไม่ได้ปลาไม่เป็นไรขอให้ได้บรรยากาศก็พอ
อากาศดี
Okay.
ได้ปลามาตัวหนึ่งไง หมอตะกลับไง
มันหลุดด้วย
โอเคกินข้าวกันครับ นี่เยี่ยมเยี่ยม โอเค
ค่ะตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้วได้เวลากลับแล้วค่ะแพที่นี่ก็บรรยากาศ ก็ดีแต่ว่ามาช่วงลมไปหน่อยเลยทำให้ตกปลายาก
ใช่ลมมันแรงนะครับ
ลมแรงค่ะไม่เป็นไรมาพักผ่อนเอาบรรยากาศทริปนี้เราไม่ได้มาตั้งใจตกปลาเท่าไหร่นะคะมานอนพักผ่อน รับธรรมชาติรับลมรับแสงแดดค่ะ
<laughs> ทางเขาแสง
<laughs> สังเคราะห์แสง นี่
แล้วผลประกอบการตกปลาเป็นไงบ้าง
ก็ ได้ตกได้
ได้กี่ตัว
ได้ประมาณ3ตัวค่ะ
สามตัวเลยเหรอ
3ตัวทำหลุดไป1ตัวหรือ2ตัว
อ๋อ <laughs> ปลานิลนะ
<laughs> ทำปลานิลหลุดไป1ตัว
นานาเห็นไหมครับเดี๋ยวปลานิลน่าจะเห็นแล้วที่แบบมันอยู่ข้างหน้าแพก็เสียดายมากเลยตัวใหญ่มากเนาะตัวนั้นนะ
ใช่อีกตัวแรกก็คือแม่เป็นคนตกได้ได้หมอตะกับ
แม่
ตอนที่เราไปตีหยบวอมที่ไปเอาปลากระสูบ
เออใช่
นี่เราตกปลา วันนี้เราไปตกตีหยบวอมเลยนะคะตีกระดี่แล้วก็ได้กระสูบมา1ตัวค่ะ
อืมใช่
ตัวเบลเลอร์เลย
ฟุกได้มา
ไม่ได้ทันได้ถ่ายไม่คิดว่าจะตกได้ก็เลย
ไม่ได้ถ่ายไว้เออ
ยิ่งดี ใช่
แล้วแม่ก็ไม่ได้แม่ถ่ายน่าจะถ่ายเครื่องแม่ไว้
ใช่ไอปลาหมอตะกับอ่ะ
เดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับตอนที่แม่วัดนะเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรีวิวแพค่ะอันนี้ชื่อแพ ชื่อแพว่าแพ ฟิน
แพฟิน
แพฟินราคาแพ อยู่ที่ 3,500 บาทนะคะเป็นแพลากค่ะ จะลากมาอยู่ตรงเกาะหนึ่งนี่ให้ดูเกาะ
นี่ครับมันก็จะเป็นเกาะเล็ก
แต่ว่าแพที่นี่ไม่โคลงเคงเลยนะคะแบบอยู่ได้ประมาณ 10-20 คนได้เลย
ๆสบายเลย
สบายเลย แพของเราบรรยากาศน่ะ
ลานตีเบ็ดอะล่ะลานตีเบ็ด
เราจะพูดยังไง ลานตีเบ็ดกว้างมาก
ใช่
กว้างมากจริงๆลงได้ประมาณ
ลงได้เยอะมากครับเป็นประมาณ 20คันอะ
20 คันเลยอ่ะ
20 คันได้อยู่อะ ถ้าลงจริงๆอะนะ
ใช่
อืม
แล้วตรงข้างๆแพก็อย่างโล่งค่ะนี่
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบไว้นั่งได้นะคะ
อ่ะไหนนั่งให้ดูดิ
นั่ง นี่นั่งได้
เออ นี่นั่งเล่นน้ำตรงนี้ได้แล้วก็มีเรือด้วยพาไปดูเรือแล้ว
เดี๋ยวพามาดูเรือ
เย้
เดี๋ยวพามาดูเรือพยัคฆ์ค่ะ
นี่แล้วสิ่งที่ดีมากอะเนาะ
สิ่งที่ดีสำหรับแพที่ราคา 3,500 บาท
อืม
นี่ได้เรือพยัคฆ์มาพายฟรีด้วย
มาไฟฟรีป่ะ
<laughs> พายฟรี
ถ่ายกันสนุกเลยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่เฟิร์นถ่ายนะ
ถ่ายไว้
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
นี่นะคะใช้งานได้จริงค่ะ นี่ แล้วเรือนี่นั่งได้2คน
อืม
เดี๋ยวพามาดูด้านหลังอ่ะนี่เห็นไหมไม่คงเคงเลยมันแบบที่เยอะจริงๆ
สนุกอ่ะ สนุก
นี่นะคะจะอยู่ตรงกลางเกาะตรงนี้ เขาก็จะเอามาผูกเชือกไว้ตรงนี้นะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดนะคะ
ดูห้องน้ำกัน
ห้องน้ำมีโถมีอะไรให้สะอาดมากค่ะ
ใช่
ให้ดูอ่างอาบน้ำ
อืม
นี่
ก็ปั๊มน้ำขึ้นมาเนาะ
โซนมาดูโซนครัวนะคะเขาจะให้ทางเตาแก๊ส
อืม
ให้อุปกรณ์ครัวค่ะ
นี่ก็จะมีน้ำถังให้ด้วย2 ถัง
เคาน์เตอร์ นี่ อยากให้ดูหน้าแพกว้างมากจริง
ใช่นอนได้เยอะมากอ่ะ
ๆนอนได้เยอะมาก
นี่เขาจะมีถ่านให้ด้วยนะครับ
เตาถ่านปิ้งย่างหมูกระทะ
ถ่านตะแกรงหมูกระทะแบบมีหมดอะครับมี ชุดอุปกรณ์ครัวตามนี้นะครับผม นี่แล้วก็มีแก้วน้ำมีจานชามครบมีสไลด์ใช่ไหมแม่ มีสไลด์ มีที่ล้างจานนี่ โอเคแล้วก็
พามาดูห้องนอนค่ะ
พามาดูห้องนอนกัน
ห้องนอนนี้ก็อยู่ได้เป็น10บอกเลย มีไฟอะไรสว่างครบมีเสื้อชูชีพให้
นี่
อุปกรณ์นอนครบค่ะ
ใช่
นั่งโอ้โห กว้างมากจริงๆกับราคา 3,500 อยากบอกว่าคุ้มคุ้มมาก แล้วแพที่นี่พิเศษค่ะมีชั้นบนให้ด้วย
นี่
โอ้โห
ก็คือ
ไม่เคยเจอ
ไม่ต้องกลัวนะครับมากันนอนไม่หมดนี่เปิดมาขึ้นไปดูสิ ขึ้นได้ไหมมาเดี๋ยวตากล้องขึ้นเอง ขึ้นได้เปล่า
นี่ค่ะ กว้างมากใครที่จะขึ้นมานอนขึ้นมานั่งเล่น
ลงมาเดี๋ยวตากล้องขึ้นไปถ่ายก่อน
ได้เลย
นี่ครับชั้น2นี่ก็จะมีฟูกนะครับผม นี่แล้วก็มีหมอนผ้าห่มคือนอนบนนี้ได้อีกนะครับ น่าจะได้ประมาณ 6-7 คนถึง10 คนสบายแล้วครับเนี่ยนอนบนนี้นะครับ มีไฟให้นี่ ไม่ต้องกลัวเรื่อง จำนวนคนเลยนะครับ
แล้วก็มีถังน้ำแข็งให้ด้วย1ถังค่ะถังขยะทางแพ็คก็มีให้2ถังแล้วก็น้ำดื่มอีก2ถัง
ใช่
นี่
แต่ว่าน้ำแข็งไม่มีเนาะ
น้ำแข็งไม่มีให้นะคะเราต้องซื้อมาเอง
ใช่
ทางเข้าด้านหน้าก็มีร้านขายน้ำแข็งอยู่ค่ะ
ขายอยู่ใช่ ไฟเป็นไงเขาก็มีแบบมาเปลี่ยนให้
ใช่ค่ะทางแพเขา สอบถามมาตลอดว่าขาดเหลืออะไรไหม
ถ้าสนใจแพนี้ติดต่อใครได้บ้าง
เป็นแพ สามารถติดต่อได้ที่ไต่นัดหน้าอำเภอได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ลิงก์แปะ ไต่นัดหน้าอำเภอ ค่ะวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะนำเหยื่อแล้วก็ ตัวเอ็นมาสนับสนุนค่ะนั่นก็คือเหยื่อรำระเบิดเฮ้ย
ว้าย
เหยื่อรำระเบิดฟินฟอกค่ะนี่ รุ่นนี้แล้วก็
สูตร 2นะครับ
อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นมะขวิดดำสูตร2เยื่อมันคนชอบเยื่อ
อ๋อตาคนชอบเยอะใช่ไหม
ใช่ ตาคนชอบเยอะนะคะ
รัก
และที่ขาดไม่ได้เลยมาตกปลาทั้งทีเราจะขาดเอ็นดีๆได้ยังไง
นี่
จะใช้เป็นเอ็นเบอร์20กับเบอร์30นะคะแต่แนะนำเบอร์30ดีกว่ามาตกเขื่อน
เปิดเจอตรงเปิดเจอตอก็งัดเลยนะ
งัดหมด <laughs> ไม่สน <laughs> ไม่สนอะไร นี่นะคะฝากเอ็นด้วยนะคะ
เหนียวจริงๆ
เหนียวมาก เดี๋ยวพามาดูผลงานปลารวมค่ะ นี่นะคะ
นี่ยกไม่ไหวยกไม่หวั่นไม่ไหวมันหนักเกินนะดิ
นี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ในนี้มี3ตัวนะเนี่ย
มี3ตัวเลยเหรอ
ใช่ อีกตัวหนึ่งปลาล่องหน
หลุดไปแล้วไง
ที่ ไม่ได้รูด <laughs>
ทำใจไม่ได้ไง
เธอทำใจไม่ได้
ตัวมันใหญ่ด้วยปลานิลอ่ะ
ตัวมันใหญ่
ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะคะ
ตัวแรกหลุดไปแล้วนะครับ นี่แต่หมอตะกรับก็ตัวไซส์สวยอยู่นะ เห็นไหมเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราไปน็อกน้ำแข็งแล้ว
แล้วก็
มาขึ้นมา
อย่า
ระวังเกี่ยว
ก็พอมีตัวอยู่นะคะ
นี่ดูไซส์ดิครับนะโอ้โหน้องเฟิร์นไปตี กระดี่เหรอ
ตีใช่ตีกับปอมกระดีมา
ตีกระดี่มาแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับอันนี้แม่น่าจะถ่ายไว้อยู่แม่กวัดอันนี้แม่กวัด แล้วก็ปลานิลนะครับ
ปลานิลก็ทำหลุดต่อหน้าต่อตาหน้ากล้องทุกคนรู้
เสียดาย ใช่ ใหญ่มาก
ทุกคนเรารู้
ทุกคนรับรู้นะครับ
ค่ะตอนนี้ก็ถึง 7,000 ซับแล้วนะคะ ขอบคุณอันนานะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง CHEAB TV ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปคลิปไหนหมายไหนแพไหน หรือว่าบ่อไหนที่อยากให้เราไป เราก็จะไป
Yeah.
เย้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นี่คนของง่ายครับ
ไป
Unchuka itaka unchakata amamo. Unchuka itaka unchakata amamo. Unchuka.